สวัสดีค่ะ แนนค่ะ แนนแสงระวีสมประสงค์นะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำโชว์รูม TOYOTA เพชรบุรีหัวสะพานของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของรถยาริสใหม่ของเรานะคะ แล้วก็พบกับกิจกรรมดีๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือแนนไม่ได้มาแค่คนเดียว แนนมากับ2หนุ่มผู้เรอโฉม FC เยอะมาก ท่านนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พวกเราจากวง INPUT นะครับ ผมบิ๊กนะครับ
ผมเจมส์ครับ
วันนี้ครับกับกิจกรรมดีๆของ TOYOTA เพชรบุรีนะครับ มาลองทดสอบ รถยาริสตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ต้องรบกวนคุณแนนแล้วครับ ให้ แนะนำให้กับพวกเราหน่อยละกันครับ
ได้เลยค่ะ อันนี้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ตัวรถกันเลยเนาะด้านนี้เลยค่ะ
ไปครับ
Okay.
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพระเอกหนุ่มหล่อของเราเนาะ ยาริสใหม่ปี 2020 ของเรานะคะ ด้านนี้เลย
รูปลักษณ์ถือว่าโฉบเฉี่ยวมากเลยเนาะ
เฉียวๆเนาะ
แต่ผมสงสัยมากๆเลยหลายคนแบบชอบถามว่ารถเนี่ยหนึ่งคันเขาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะผมงงมากเลย ตัวผู้ตัวเมีย
ไม่มีค่ะ อันนั้นไก่อันนั้นจะเป็นไก่
ไม่มีฮะ <laughs>
ก็ไฟหน้าของเรานะคะ เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ Multi Reflector เนอะแล้วก็มาพร้อมกับเส้นสาย
ครับ
Light Guiding นะคะ เหมาะสำหรับหนุ่มๆมากเลย เพราะมันดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูสปอร์ตมากนะคะ
โอ้แต่ผมว่าเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยรู้สึกว่าแบบว่าโอ้โหตั้งแต่มีไฟอันนี้ไฟอะไรนะครับอันเนี้ย
เป็นเส้นสาย Light Guiding ค่ะ
อ๋อ light guiding
ใช่ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเนอะอยู่ด้านล่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ กระจังด้านหน้านะคะ ที่ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้เนอะโลโก้ตรงนี้ก็จะดูเป็น3มิติมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็ตรงโลโก้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของ ระบบTCS นะคะ ก็คือว่าป้องกันก่อนการชนด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะถูกใจไหม
สวยครับ
ถ้าป้องกันก็ดีคือชนก่อนแล้วค่อยป้องกัน
ไม่ใช่
ฮะ
ป้องกันเรียบร้อยแล้วตรงนี้ถือว่าเนี่ยเขาออกแบบมาแบบสามมิติถือว่าแบบดูแล้วแบบ
เป็นไงบ้างคะ
เราดูจากด้านข้างก็รู้สึกว่ามันสวยเหมือนด้านหน้าเลยนะ
โอเคเลยใช่ไหม
แล้วพอดูใกล้ๆอ่ะ
ใช่ ดูใกล้ๆก็ต้องลองดู
<laughs>
สรุปว่ามีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ เป็นตัวเรดาร์ค่ะเป็นตัวเรดาร์
โอ้ดีมากเลยนะจริงๆแล้วแบบเราหาได้ยากนะในรถที่แบบ ECO CAR ที่แบบว่า
ใช
มีระบ่บอำนวยความสะดวกแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ
รู้สึกปลอดภัยนะ
แต่อันนี้ก็คือว่ารุ่นนี้ก็คือว่าให้มาแบบเต็มที่เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์
ใช่ อ๋อครับ
1,200 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ในส่วนของความประหยัดน้ำมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากถึง 23 กิโลลิตรเลย
อ๋อ
ล้อแม็กขอบ 15 เป็นแบบ2สีก็คือเป็นดำสลับกับโครเมียมนะคะทำให้เข้ากับตัวรถแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ
อ๋อ
เงาปะเงา
คะ
ใช่
เป็นไง
มาก
แว็บไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนละ
เออ
ใช่อันนี้คือ
เนาะแค่นี้ก็ถือว่า
คือมันสวยนะผม
สวยมาเลย
สวยแล้ว
ชอบอ่ะ
แล้วก็มาดูที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างของเราเนี่ยก็ออกแบบมาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวมาด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ครับ
ครับผม
ในส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายของเราก็เป็นแบบ LED นะคะ เป็นไงคะไฟท้ายกับช่วงท้ายดีไซน์
เฮ้ย ดีไซน์โฉบเฉี่ยวจริงโฉบเฉี่ยวมากดีไซน์ดี
โฉบเฉี่ยวมากๆความสวยไม่แตกต่างจากข้างหน้าเลยถือว่า
ถูกใจ
มาตรฐานรอบคันจริงๆครับ
ใช่ค่ะครีบฉลามของเรานะคะ shark fin ตรงนี้ก็เสาอากาศนั่นแหละ แต่ว่าออกแบบมาให้ดูสปอร์ตนะคะ ให้รถของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตรงนี้เลย กล้องบันทึกอุบัติเหตุนะคะ มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนาะ
ครับ
ก็เมื่อเกิดเหตุเราก็สามารถเปิดดูได้เลย
อันนี้คือบันทึกมันบันทึกตลอดใช่ไหมครับ
บันทึกตลอดเลยค่ะ คือว่าเรามากับตัวรถให้เลยนะคะ คุ้มค่ามาก
อ๋อ
สตาร์ทรถก็คือเริ่มบันทึกติดเองได้เลย
ใช่ติดได้เลยค่ะบันทึกได้เลย
ว้าวสุดยอดมาก โอ
นี่ค่ะ
้
กว้างไหมคะ
โล่งมากกว้างมากกว้างมาก
กว้างครับกว้างกว้างมากครับ
กว้างเนาะ ก็อยากจะใส่อะไรก็ใส่ลงไปได้เลย
ใช่อุปกรณ์นี่ใส่ได้หมดอุปกรณ์
ปกติแล้วเราเดินทางไปเล่นดนตรีเราต้องไปรถ2คันใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่
ถ้าแบบเนี้ยคันเดียวก็โอเคแล้ว
อันนี้จบเลยนะ
อยู่
ใช่สามารถแพ็ค
คะ
วางกล่องเบสผมได้สบายอันเนี้ย
ของได้ ใช่ครับ
ไปเสือเป็นหมอนเป็นอะไรก็เอาไปขนไป
ได้สบายเลย
โอ้
ได้เลยนะคะ
สามารถแบบปิกนิกเดินทางไกลๆได้ทีเดียว
หรือว่าถ้าเจออะไรถูกใจจะหิ้วกลับก็เอาได้เลย
โอ
อัน้นี้คือเรื่องปกติอยู่แล้ว
หิ้ว
ใช่ครับ
อะ
ชอบหิ้ว
เออขนมมาเหรอ
เออ ตอนแรกรู้สึกว่าเฉยๆไง
ได้
ตอนแรกรู้สึกว่าแบบก็แค่แบบรถ
ใช่ครับ
ECO CAR ทั่วไปจะมีอะไรแตกต่างจากแบบ
อืม
รุ่นอื่นเนาะ แต่พอเวลาเรามาดูแบบรายละเอียด
ค่ะ
ใช่
detail ของตัวรถเนี่ยรู้สึกเลยว่า คุ้มค่าว่ะ
ใช่อยากลองเข้าไปในแล้วอะ
เนาะ ใช่ใช่เดี๋ยวลองเข้าไปไหม
พร้อมหรือยังคะ
ครับพร้อมแล้วครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลย
ครับ
ค่ะ
โอ้ ตัวรถกว้างขวางมาก สบายสบายมาก โอ้ยเอาจริงๆนี่ผมเป็นคนที่แบบหัวสูงพอสมควรเลยนะ แต่ว่าแบบยังมีชั้นเหลือให้ผมแบบว่า ขยับตัวได้อีกแบบ
หัวสูง
สบายๆใช่ใช่
หัวสูงคุณเจมส์ว่าไงคะ
ปล่อยไปก่อน
โหตอนผมขึ้นมาบนรถนี่รู้สึกแบบดีมากเลยครับ
เป็นไงคะ
ใช่มันกว้างขวางแล้วก็ดูแพงมากๆ ตรงที่ว่าแบบตัวแบบคอนโซลอะไรเงี้ยกับตัวเบาะสีเดียวกันดีไหม
จริงครับพี่ผมว่า กว้างจริงนะอยากให้กล้องมาดูตรงนี้เลยอะคือแบบ
กว้างไหม อืม
บริเวณขาผมเหลือเยอะมาก
ใช่ไหม
ปกติคือนั่งเนี่ยคือแบบว่า
พี่เจมส์ขายาวมากนะ
เข่ามันจะติดเบาะตลอดเวลาที่เรา
ปัจ
ใช่
ไปด้วยกันถูกไหม
จุบันนี้เจมส์จะนอนแล้วนะคะไม่นั่ง
โอ้ย
ใช่โอเค
แล้วนะ ก็เดี๋ยวแนนขออนุญาตแนะนำนะคะตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัว
ครับ
Sport Premium เนอะเป็นตัว Push Start นะคะ
ครับผม
ก็แล้วก็เป็นในส่วนของมี Air Auto ด้วยนะคะ แอร์เย็นดีนะคะ
อ๋อ อันนี้นี่คือแบบเป็นแบบว่าดิจิตอลหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ถ้ามีรถที่สูงกว่าเราอะขับตามเรามาเนี่ยคือกระจกอะเขาจะตัดแสงโดยอัตโนมัติเลย
หมด ครับ อ๋อ
ตัวนี้อ่ะ
กระจกตัดแสง
ใช่แล้วก็ด้านหลังนั่นน่ะมันก็จะมีส่วนของกล้องบันทึกอุบัติเหตุหน้านะคะแล้วก็เป็นในส่วนของตัวระบบLDA ที่แนนบอกว่าเวลาที่เราขับรถแล้วเราอาจจะหลับอะ ตัวนี้มันจะมีสัญญาณเตือนถ้าเราออกนอกเลนสีขาว
ว้าว
หน้าจอของเราเป็นหน้าจอแบบ MID เนาะที่มันบอกว่าไมล์วิ่งเท่าไหร่อะไรตรงนั้นนะ
อืมครับ
คุณบิ๊กดูได้เลยที่
อ๋อ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
หน้าจอใช่ค่ะ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยคือมันจะมีโหมดนะคะตรงที่พวงมาลัยด้านขวากดโหมดตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันของเราเหลือเท่าไหร่วิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะตรงนั้นจะเป็นในส่วนของการเซตนะทางด้านขวา
ครับผม
ส่วนทางด้านซ้ายของพวงมาลัยตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเพิ่มเสียงลดเสียง
ตรงนี้ใช่ไหมอืม
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราบลูทูธเบอร์โทรไว้เราสามารถที่จะ โทรได้เลย
อ๋อกดรับสายกับวางสาย
โอ้จริงๆ
ใช่
ในปุ่ม control เดียวเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จริงๆใช้งาน
ใช่ค่ะก็คือโทรปุ๊บ
ง่ายมาก
อ่า
แต่ว่าถ้ามีกิ๊กโทรไม่ได้นะเพราะว่
เฮ้ยทำไม
อ๋อ
าเสียงมันจะดังในรถ
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากผมชอบฟังก์ชันนี้มากแต่ว่าพอเวลารู้แบบนี้ผมขออนุญาตตัดฟังก์ชันนี้ออกได้ไหมครับ
ไม่ได้นะไม่ได้ อ่าไม่ได้เลยค่ะ
มันเป็น character ของคุณอยู่แล้วนะเรื่องเนี้ย
เออ
โอเคพร้อมแล้วก็ไปกันดีกว่าเนาะ
โอเค โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเคระบบความปลอดภัยพร้อมแล้วตรงนี้ผมรู้สึกมั่นใจในการขับมากๆขออนุญาตออกตัวโอ้
ค่ะ โอเคค่ะ เป็นไงคะ
นุ่มมากครับแต่ว่าเดี๋ยว
เออ สุดยอดมากพี่
ต้องไป test ในไลฟ์สไตล์ที่เป็นแบบพวกเราใช่ไหมเจมส์ โอเคครับรู้สึกว่าแบบ กระชับมาก มีความแบบ มีสไตล์ของตัวเองมากกับรถยาริสคันนี้นะครับ
โอ้โห
ก็เดี๋ยวต้องทดสอบก่อนพวกเราต้องทดสอบก่อนใช่ไหมเจมส์เพราะว่า
ขอลองไปก่อนสักหน่อยสักหน่อยสักระยะหนึ่ง
อ่
ใช่เพราะ
ดีกว่า
า
ว่ารถคันนี้พวกเราจะเน้นการปรับเบาะมากๆเลยรถคันนี้ใช่ไหมเจมส์
ปรับเบาะนั่งให้สบายอะเหรอครับ
ใช่ครับใช่ ไม่ต้องพูด นะครับ
แต่ขึ้นมาผมก็ชอบเลยนะผมชอบมากเลยความกว้างของตัวรถเนี่ย โอ้นั่งสบายมากเลย
รู้สึกสบาย อ๋อบนหน้าจอก็จะมีเวลาบอกด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เวลาที่เหยียบ คันเร่งขึ้นไปแล้วความรู้สึกของพวงมาลัย
อันนี้พวงมาลัยไฟฟ้าใช่ไหมครับ
เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ
อ๋อผมเลยรู้สึกว่าเวลาที่เร่งความเร็วขึ้นไปเยอะๆเนี่ยพวงมาลัยจะมีความเหนียวขึ้น
ค่ะ อือฮึ
ตรงที่ว่ามันไม่ค่อยวอกแวกเหมือนตอนที่ออกตัวแรกๆใช่ครับ
control ได้ง่ายเนาะ
เฮ้ยแต่มันนั่งสบายจริงๆพี่
นั่งสบายใช่ไหม
เฮ้ยผมชอบ
รู้สึกแบบดีกระชับ
เดี๋ยวกลับไปต้องซื้อสักคันละ
อ่า
เฮ้ยซื้อรถอะ
ลม
อ๋อ เดี๋ยวเราจะลองไปเส้นทางที่ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้
ครับ
น่าจะรู้ดีว่าถ้าเส้นทางแบบนี้ในบ้านเราจะเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
ต้องหาเส้นทางที่โหดที่สุดเพื่อทดสอบตัวรถตรงนี้ด้วย
ไปไหนก็ได้เพราะรถเราประหยัดน้ำมันมาก
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยเราชอบตรงนี้แหละในยุคนี้ด้วยนะ
โอเค ใช่เพราะว่าตอนนี้ในยุคนี้แบบต้องประหยัดน้ำมันไงถ้าแบบ
ใช่
รถมา ใช้ทรัพยากรเปลืองๆนี่ถือว่าแบบรายรับรายจ่ายเราไม่โอเคแล้วใช่
ไม่โอเคเนาะ
เดี๋ยวจะลองทดสอบวันนี้รถเยอะด้วยก็ถือว่าได้ทดสอบไปในตัวว่าเวลาที่แบบรถติดๆกันเนี่ยเราจะขับสบายไหมไปเรื่อยๆนี่วันนี้คันหลังเขาจะงงไหมเนี่ยว่าเราซ้ายๆขวาๆเนี่ย
เขาไม่งงหรอกค่ะที่เขาขับตามเราเพราะว่ารถเราสวยไง
อ๋อ
อ๋อ
เออ
รถเราสวยหรือว่าคนที่นั่งในรถสวย
ก็สวยสวยจริงพี่สวยสุดแล้วครับในรถคันนี้
มีผู้หญิงคนเดียว
อ๋อ
อ๋อ
อัตราเร่งเป็นไงคะ
ถือว่าดีครับตามเท้าเลยเวลาเหยียบนี่ค่อยๆไปตามเท้าเลยใช่ปกติแล้วกระแทกไปครั้งแรกส่วนใหญ่มันจะต้องออกตัวแบบอื้อๆหน่อย
ไม่หนืดเนาะ
อ่าอื้อก่อนแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ค่อยพุ่งไปนะ
ใช่
ใช่
แต่เมื่อกี้รู้สึกแบบพุ่ง
ค่ะ
ใช่มันตามเท้าตามเท้าใช่คันเร่งสามารถแบบไว
ไปเลยนะตอนที่เหยียบกดลงไป
เนี่ย
อ่
อ่าทำงานแล้วไง
ลองแล้วระบบ test แล้ว
า
เป็นไง
อ๋อ โหนี่ทำให้แบบว่าเรามีวินัยในตัวเองมากขึ้นด้วยนะอันนี้เขาเรียกว่าระบบอะไรนะครับคุณแนน
ตอนนี้เป็นในส่วนของ LDA ค่ะ
LDA นะ
ใช่ค่ะ
ว้าวเส้นทางนี้ก็แบบเนี้ยเริ่มแบบ ไม่ดีแล้วถนนเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเริ่มมีหลุมๆบ่อๆ
ใช่
รอยปะค่อนข้างที่จะเยอะ
ใช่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 เดี๋ยวลองแล้วปุ๊บ
ใช่เริ่ม เริ่มไม่ดีแล้วพี่เริ่มไม่ดีแล้ว
เริ่มไม่ดีแล้ว
อ๋อ
เริ่มไม่ดีแล้ว คนขับไปพี่เริ่มไม่มีแล้ว
เฮ้ย ลองเปลี่ยนเลนดูนะลองเปลี่ยนเลนดูฟ้าบ
เราเปลี่ยนรถ
โอ้นี่มันเตือนแล้วเพราะว่าผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว
อ่ะ ใช่
นะครับนี่มันเตือนแล้ว
ตื่นแน่นอน
ผมว่าเหมาะมากๆเลยนะกับนักศึกษาหรือว่าคนที่เพิ่งเรียนจบนะครับแล้วก็เพิ่งได้เริ่มงานใหม่ในยุคนี้ผมเชื่อว่าการประหยัดพลังงานแล้วก็การประหยัด
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ใช้เงินให้ถูกจุดเนี่ยถือว่าตอนนี้เป็นช่วงที่คุ้มที่สุดด้วยผมถือว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นที่ตอบโจทย์เด็กวัยรุ่นแล้วก็คนทำงานในยุคนี้มากๆเลยครับ ถือว่าคุ้มกับผู้บริโภคนะเพราะว่า เวลาที่รถนะพัฒนาปรับปรุงศักยภาพขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีแล้วก็คุ้มค่าที่สุดด้วย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยผมว่าตอนนี้เราเหมือนจะหลงทางปะคือแบบขับมาเรื่อยๆแบบสบายเกินจนลืมไปแล้วอะ
อ้าว
ชิวไปไหน
เดี๋ยวขอนั่งมองทางก่อนแป๊บหนึ่ง
อืม
อุ้ย รถดับปะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวพี่
ไม่เสียนะคะไม่ต้องตกใจ
อ้าว
อ๋อรถรุ่นนี้เป็นรถไฟฟ้าเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
ไม่ใช่ค่ะแต่รถของเรานะคะมีระบบ stop start ค่ะเวลาที่เราจอดติดไฟแดงเนี่ยรถมันจะดับนะคะตรงนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน
โอ้
อ่าประหยัดเพิ่มเข้าไปอีกแล้ว
ใช่อ๋อดีมากจริงๆแล้วคิดว่าแบบ
save เข้าไปอีกแต่ถ้าเกิดว่าเราขยับพวงมาลัยนะคะรถก็ติดเลย
ครับผม
อ่า
อ๋อขยับเนี่ยรู้สึกว่ารถแบบตึ้งสตาร์ทขึ้นมาแล้ว
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะตรงนี้ช่วย save มากนะคะ
โอ้ว้าวเลย หลังจากทำภารกิจเสร็จแล้วเดี๋ยวขออนุญาตถอยหลัง
ค่ะ
เฮ้ยพี่สารภูมิเอาไว้นะเว้ย
โอ้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ยังอยู่ยังอยู่
ไปสาย อ่ะ
อ๋อ
มีกล้องค่ะเรามีกล้อง
อ๋ออ๋อมีกล้องหลัง
อ๋อกล้องอันนี้
เรามีกล้องเรามีกล้องมองหลังเป็นไงคะคมชัดลึก
อืมครับ
โอเคเห็นเนาะ
เห็น
ข้างหลังมีเสียวศาลพระภูมิ
แล้วสามเส้นนี่คือบอกระยะใช่ไหมครับ
ใช่ เวลาที่เราอาจจะถอยเข้าซองหรือที่มันมีเส้นอยู่อ่ะ คือจะถอยเข้าตามเส้นนั้นได้ง่ายๆเลย
อืม อ๋อครับโอเคก็สะดวกเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ ปลอดภัย
อืมโอ้ได้ขับด้วยความเร็วสูงๆนี่ คันเร่งนี่ถือว่าแบบ
สุดยอดไหมคะ
ติดเท้ามากไวมากไวมากยิ่งขับเร็วขึ้นยิ่งหนืด
ฮะ
ปกติยิ่งเร็วนี่พวงมาลัยนี่ ร่อนง่ายมากนะ
ใช่ โอเคมากวันนี้รถเยอะด้วย เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบมากบางทีแบบให้เราแบบเดินทางต้องขับรถคันใหญ่ๆบางทีมันก็เหมือนว่าแบบอืดอาดไปหมดอะความรู้สึกของเราพอเราขับรถเล็กเราแบบกระชับตัวเองมากเลย
แล้วก็ที่หน้าจอของเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ เชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay ก็คือเชื่อมได้ง่ายเลย มีสาย USB อันเดียวแหละ
อ๋อคือว่าเสียบโทรศัพท์
เสียบกับโทรศัพท์ใช่ แล้วก็เสียบไปที่ตรงนั้นได้เลยนั่นแหละมีที่เสียบอยู่
อ๋อ
ง่ายๆ ใช้งานแบบง่ายๆ
ผมเชื่อว่ารถราคานี้แล้วก็เป็นรถ ECO CAR เหมาะสำหรับนักศึกษาแล้วก็คนที่เพิ่งเริ่มทำงานไม่อยาก
อืม
เป็นภาระค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนเนี่ยเยอะๆผมแนะนำรถรุ่นนี้เลยเพราะว่าด้วยตัวของฟังก์ชันมันเองนะครับเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆคุ้มค่ากับคนรุ่นใหม่ในยุคนี้มากๆนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณคุณแนนมากๆเลยนะครับที่ให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆ
เป็นไงคะ ค่ะ
กับการทดสอบรถยาริสตัวใหม่ล่าสุด
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาสนใจนะครับ อยากมาทดสอบขับเนี่ยของ TOYOTA เพชรบุรีเนี่ยสามารถ มาที่ไหนได้บ้าง
ค่ะก็ในส่วนของลูกค้านะคะที่สนใจนะคะที่จะทดลองขับนะคะก็สามารถที่จะมาทดลองขับได้ที่ TOYOTA เพชรบุรีหัวสะพานของเรานะคะแล้วก็ที่สาขาหัวแขมของเราที่ชะอำนะคะก็มี2สาขาด้วยกันนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณบิ๊กแล้วก็คุณเจมส์มากๆเลยนะคะที่มาเป็นลูกค้านะคะแล้วก็มีความสนใจนะคะใน TOYOTA ยาริสของเรานะคะวันนี้ก็ได้ทดลองขับกันแล้วเนอะถ้าวันไหน
ครับ
ติดใจอยากจะทดลองขับหรือมีเพื่อน
พรุ่งนี้มา
น่าสนใจเพราะว่าเจมส์ตอนนี้รถเสียอยู่ด้วยเนาะถ้าสมมุติ
ถูกครับใช่
ค่ะ
ว่าคนที่มีรถเก่าก็สามารถมาตี turn ให้ที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ตี turn ได้เลยค่ะ
อ๋อเอามาที่นี่ด้วยเหรอ
ได้เลยคุ้มมาก
ได้เลยมาที่นี่จบเลยค่ะ
จบเลยสามารถเปลี่ยนรถ
เอาเก่ามา turn ใหม่ออกได้เลยคือจบเลยมาเป็นครอบครัว
รับจบ นะ
TOYOTA ของเราได้เลยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ก็ วันนี้เดี๋ยวแนนให้ฝากผลงานวง
อ๋อครับ
INPUT กันด้วยนะคะ
อ๋อ
ได้ครับขอบคุณแล้วกันนะครับพวกเราสองคนจากวง INPUT นะครับเป็นศิลปินหน้าใหม่ของเพชรบุรีนะครับ
ครับผม
ฝากผลงานเพลงของพวกเราไว้ด้วยกับกิจกรรมเร็วๆนี้ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการ
เรากำลังเริ่ม
ผลิตอยู่ผลิตผลงานอยู่
ผลิตไปเรื่อยอยู่
ครับก็ฝากติดตามพวกเรา INPUT ด้วยได้นะครับขอบคุณมากๆครับ
อ่า ครับ
ขอบคุณครับ